คณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชน เขตพื้นที่ 2 พิษณุโลก สมัชชาสุขภาพจังหวัดสุโขทัย ร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ประชุมขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ ประเด็นปัญหาสุขภาพตามกลุ่มวัย แก้ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าในกลุ่มเยาวชน ผ่านกระบวนการสมัชชาสุขภาพจังหวัดสุโขทัย
มีใครติดยาไหมครับ มี ทุกคนรู้ มีนะตอนนี้ทุกชุมชนนะทุกชุมชนทุกหมู่บ้านเนี่ยมีอยู่แล้วมันผิดกฎหมายไหมครับผิดไหม ผิดไหม ผิดแล้วเอามาจากไหนอ่ะ เอามาจากไหนกัน ตลาด ซื้อ ตลาดสดเลยเหรอ มีเหรอ ออนไลน์เหรอ ซื้อออนไลน์เดี๋ยวทำไมเราอยากสูบเพราะอะไร นะลองเล่าประสบการณ์หน่อยทำไมอ่ะ อันนี้แบบยกคนแรกเลยนะใครเคยทดลองบ้างลองยกแรกคนแรกเลย อ้าวเหรออ่ะมีเหตุผลยังไง เล่าให้ฟังหน่อยไม่เป็นไรแลกเปลี่ยนกัน ทำไมถึงอยากลองเพราะอะไร อยากรู้ และคิดว่าหนูติดไหม ใครคิดว่าตัวเองติดบุหรี่ไฟฟ้าบ้างยกมือขึ้นป .4 ครับเริ่มสูบครั้งแรกป .4 เฮ้ย พวกเราคิดว่ายังไงครับทำไมเริ่มสูบตั้งแต่ป .4 เพราะอะไรอาจจะเป็นอยากลองเนาะอยากทดลองก่อนนะครับเนาะเคยสูบบุหรี่จริงไหมลูกเคยไหม เราอะเคยสูบไหม เคยไหม เคย จริงๆจริงๆจริงๆไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะคุณหมอเนี่ยตอนเด็กๆก็เคยนะครับเคยไป ปกติอะนะอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาก็จะมีวงเล่าใช่ไหมผู้ปกครองเขาจะมีวงเล่าใช่ไหมครับ ดื่มสุราตั้งวงกันเงี้ยเขาก็สูบบุหรี่ใช่ไหมเราก็อยากเห็นเราเห็นไงเราเห็นใช่ไหมเราก็อยากรู้มันเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ให้นะแต่บุหรี่ไฟฟ้าเข้าถึงง่าย ทำไมมีกันเยอะกว่าบุหรี่ทั่วไป เพราะว่าร้านค้าจะไม่ขายให้เราครับเพราะเราอายุยังไม่ถึงเท่าไหร่ 20 ปี นักเรียนใดจะรู้นะครับว่าคนที่จะเข้าถึงบุหรี่ได้ต้องอายุ 20 ปีขึ้นไป นะครับฉะนั้น
คือเราคิดว่ามันดี ข้อดีคือเราคิดว่ามันดีแต่จริงแล้วมันไม่ดีหรอกแต่ว่ามันช่วยให้กระปรี้กระเปร่าอ่านหนังสือได้อะไร
ช่วยให้อ่านหนังสือแบบไม่ง่วง ไม่กลัวมะม่วงแล้วแหละ
ค่ะข้อดีนะคะ ตนเองนะคะหนึ่ง อยากมีงานทำที่ดีค่ะสองทำให้สุขภาพดีสามมีภูมิคุ้มกันที่ดีสี่มีจิตใจที่ดีห้าความจำดีค่ะ ครอบครัวนะคะหนึ่งทำให้ครอบครัวมีความสุขสองทำให้ครอบครัวไม่แตกแยกสามมีรายได้ในครอบครัวสี่ไม่สร้างความเดือดร้อนห้าสามารถพึ่งพากันได้ ชุมชนนะคะหนึ่งทำให้ชุมชนปลอดภัยสารเสพติดสองชุมชนไม่เกิดความวุ่นวายสามไม่มีการลักขโมยในชุมชนสี่มีความอยู่ภายใน น่าอยู่ในชุมชนห้าเศรษฐกิจในชุมชนรุ่งเรืองค่ะ
ซึมเข้า 11กังวล 12ทำลายร่างกายผู้อื่น 13มีโรค แพร่ได้ง่าย กลุ่มพวกผมขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับโอ้ รายต่อไปจะเป็นพวกเอง